ทำไมดึงพี่เบียร์ไม่ได้อะ ใช่ใช่ไหมพี่เบียร์ผมดึงพี่เบียร์ไม่ได้อะ น้องพลอยดึงพี่เบียร์ได้ไหม
อ๋อพี่เบียร์ไม่ได้ไลฟ์ไงมันก็เลยชวนไม่ได้
พี่เบียร์บอกดึงดิ
คือพี่เบียร์ต้องขึ้นไลฟ์ คนเดียว
อ๋อน้องพี่เบียร์อ๋อต้องให้พี่เบียร์กดไลค์ก่อน
ใช่ถึงจะขึ้นได้
ไปเดี๋ยวพี่เบียร์ไลค์ก่อน
ก็คือเขา
เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมขอให้เสื้อ
ขาย
เออฝากหมดเลย
ถ้าพี่บอยขายอะไรอ่ะพี่
เนี่ยก็แฮปปี้บอยก็จะเอาไปขายเนี่ยเหมือนกันแหละพวกนาฬิกาพวกของอะไรเงี้ยเอาป่ะเดี๋ยวเราแบบ ไลฟ์กันเลยแบบมั่วๆเลยลองดูสักวันหนึ่งก่อนเอาป่ะ
ได้
เออเดี๋ยวตัดวันเลยเนาะ
เอาเนี่ย
พลอย so cute มีคนบอกพลอย so cute
โอ้ย
เข้าเกาหลีปะ
คนในไลฟ์ผมอ่ะมีพี่บางบางคนแบบชอบน้องพลอยมากเลยนะ
ไอโอ
ชอบแบบคลั่งเลยอ่ะ
ไอโอก็ชอบพลอย
อืม
ใครอ่ะ
เพื่อนเพื่อนเมื่อวานเพื่อนพี่แต่ละคนคนหนึ่งแฟนคลับจีนวยมั่งคนหนึ่งแฟนคลับพลอยมั่งคนหนึ่งแฟนคลับชาชมมั่ง
แล้ว หม่อมไม่ปากสั่นเลยเหรอเจอ
ปากสั่นเลยเลยบอก
เออ
ชอบชอบชอบพลอยพลอยตัวตัวตัวเล็กสเปคสเปคโอ
กูนึกภาพหม่อมปากสั่นได้เลยอ่ะ
ใช่เดี๋ยวจะเอาห้องคอมพิวเตอร์นะครับเป็นห้องไลฟ์แล้วที่บ้าน เพราะว่าห้องคอมตอนนี้ไม่ได้
ห้องนั้นเลยเหรอ
ไม่ได้ใช้เลยอะปีนึงแล้วอะไม่ได้ไม่ได้เล่นคอมเลยอะ
อ๋อเพราะว่าคอมคอมมันไอ้นี่ไปแล้ว มัน
พี่เบียร์มายังเดี๋ยวดูก่อน
เรียกมันอะ ไม่เอาเลย
พี่เบียร์มาแล้วโอเคเชิญพี่เบียร์ก่อน เมามึงก็เข้าเลยของมึงอะไลฟ์ด้วยสี่ช่องไปเลย
เหรอ จริงอ่ะ
ลูกพี่
เข้าได้
สวัสดีครับ
เสียงมันจะตี
แม่แม่เมาลูกพี่มาสวัสดีครับ
พี่เบียร์สวัสดีครับ
เมาส์ยินดีด้วยครับเจ้าบ่าว
ขอบคุณครับพี่เบียร์ครับขอบคุณครับ
โคตรเฮ้ยเมาส์หล่อหล่อแบบ
หล่อมาก
หล่อตายไปเลยอะตอนร้องเพลงอะ
พี่เบียร์
หล่อมากอะ
พี่เบียร์ชมมึงแล้วบอกมึง
จริง
หล่อขึ้น เยอะ
ขอบคุณครับพี่เบียร์ขอบคุณครับ
หล่อขึ้นเยอะมาก
ใครใครร้องให้
ช่างหน้าจะแต่งหน้าดีครับเมื่อวาน
แกบอก
เออ
อ๋อลูกของพี่ชายสบอยครับ
ลูกของพี่ชาย
อ๋อ
แกบอกมึงดูมีทรงขึ้นเยอะมากบอกมึง
โอ้ยทรงดีมาก
มึงอย่างกังเลย
จริงเหรอมีทรงเลยเหรอ
ตอนนี้ทรงดีมาก พี่ชายเมื่อไหร่แต่งงานพี่ชายอะ
ครับลูกพี่
เมื่อไหร่แต่งงานครับ
คุณเบียร์ครับคุณเข้ามาคุณยังทักทายคนไม่ครบเลย
อ๋อเหรอ
คุณลืมทักใครไปหรือเปล่า
อุ้ยพี่นิกกี้
อุ้ยสั่งสั่งมากินเหรอ
ใครเขาจะสั่งกินได้ไงเขาส่งฮะ มึงเอาอีกแล้ว
บ้าเหรอ ไม่มี
จางจาง
น้องเขาอาจจะชอบแล้วสั่งมากินก็ได้ผมก็สั่งกินบ่อย
ฮะ
ตอนนี้วันๆผม
อุ้ยพี่เปาเมื่อวานหนูอดกินเจ๊แดงหนูกินไม่ทัน
ผมไม่ทำอะไรเลย ผมมาจับผิดผู้หญิงอยู่ว่ามีใครลงแล้วก็แท็ก story เจ๊แดงมั่งตัวเนี้ยกูนั่งจับผิดเลย
<laughs> ไม่มีไม่มี
ไม่สั่งสั่งเองสั่งเอง
เมาส์เมาส์เมื่อเมื่อ เมื่อวานเจ๊แดงหมดก่อน
ใช่เมื่อวานเจ๊แดงหมดอย่างแรกเลย
โอ้หมดก่อนเพื่อนเลยเหรอ
เออหมดก่อน
แสดงว่าคนคือแบบไปไปต่อแถวต่อกินเลยอ่ะ
ผมยังไม่ได้กินเลยเมื่อวานเจ๊แดงอ่ะ
ไม่เหรอแป๊บเดียวหมดเลยเหรอ
ไม่ทัน ไม่ทันพลอยก็กินไม่ทันเขาเลยส่งให้วันนี้
ไม่ใช่ซื้อ
นี่เมาส์
แล้วเดี๋ยว
เมาส์
เลียจะชอบ
พี่อ่ะ
เลียปากมึงไม่เลีย
พี่อ่ะเมื่อวานพี่ต้องคอยดูแลดูแลแก๊งสาวๆนะเพราะว่าเขารอถ่ายรูปกับกับเมาส์ แล้วก็เขาไม่เขามาคนเดียวเขาไม่มีคนยืนด้วยไอเราก็ต้องแบบกล้าๆกลัวๆมองซ้ายมองขวาว่าแบบมีกล้องเปล่าอะไรเงี้ยก็ต้องแบบยืนกับน้อง
เออ เราก็ต้อง
นะ
ดูแลน้องเนี่ย
นะคุณพลอยไม่งั้นถ้าเกิดพี่ไม่ไม่ยืนด้วยเราไม่ได้ถ่ายรูป
พี่เบียร์เป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว
ใช่
backdrop นะใช่ไหม
เออไม่ได้ถ่าย backdrop กับพี่เมา
เอ้าเหรอจริงเหรอ
ใช่เพราะว่าไปไปไม่ทันพี่เมาต้องเข้างานไง
ใช่
คนต่อคิวเยอะนะน่ารักนะพี่เบียร์แกจะคอยแบบดูแลให้แบบว่าคนนู้นเหงาไหมคนนี้เหงาไหมอะไรเงี้ย
อ๋อ อืม น้องๆนะน้องๆ <laughs> ไม่อยากให้น้องเหงา
คนดูเท่าไหร่วะเนี่ยเดี๋ยวคนแม่งเอาไป cap อีกเยอะ
พี่เบียร์แล้วทำไมตอน ไอ้พี่กลับไปพอกี่โมงอะเพราะผมไม่เห็นพี่กับพลอยเลยในงาน
ไม่หนูกลับพร้อมพี่นวลหนูเพิ่งบอกพี่นิกกี้เองว่า
ไม่เห็นพี่กับพลอยไม่เห็นกูคนเดียวป่ะ
อ๋อ
กลับ
โอเค
พี่นวลชาชม
อ๋อโอเค
คือพี่เบียร์กับน้องพลอยหายไปพร้อมๆกันอย่างนี้แหละ
มึงไม่ต้องพูดไม่ต้องพูดไม่ต้องพูด
ไม่ใช่ โอ้ยเดี๋ยวคนเชื่ออีกโอ้ย
แกล้งนะแกล้ง
เออเดี๋ยวคนเชื่ออีกแซวนะครับหยอกหยอกนะครับ
แกล้งนะครับแกล้งนะครับปั่นนะครับปั่น
ฟ้อง ฟ้องเจบีมาแล้วอ่ะ
เดี๋ยวโดนเจบีด่านะครับ
ตอนนี้หนักแล้วบอกกับเจเนี่ยถ้าเจอหน้านิกกี้สวดเป็นสวดยับอ่ะคอยคอยดู
เหรอ จริงปะเนี่ย
เออ จริง
แล้ว เอฟ ซี ผมขอร้องเลยถ้าเจ๊เขาไลฟ์อย่าอย่าไปคอมเมนต์แบบซากุระอะไรเงี้ยไม่เอาเดี๋ยวผมโดนด่า ผมโดนนะตอนนี้
เมื่อวานมาแล้วเมื่อวานเจ๊เขาไลฟ์ขายของอยู่แล้วเขาเขาแบตหมดเขากูเปลี่ยนเป็นเครื่องกู เปลี่ยนเป็นเครื่องพี่
อ่า
ขึ้นพันนั้นน่ะขึ้นมาพันกับคนบอกซากุระซากุระสีชมพูกูชิบหายแล้วปิดคอมเมนต์ไม่ทันด้วย
เดี๋ยวผมโดนเจ๊ด่าอีกหาว่า ผมผมนั่น
คนดูประมาณห้าพันคนไม่มีใครรู้ เมาแล้วเมามีลูกเลยไหม
เออวางวางแผนว่าจะมีเลยครับพี่เบียร์ก็
รีบๆมี
ก็คืออาจจะอาจจะเนี่ย
มีจะได้
เดือนนี้เลยครับพี่เบียร์ลองลองดูก่อนครับว่าว่าติดไหมอะไรเงี้ย
ขอไลฟ์ TikTok เลยไหม
ฮะ ไลฟ์ตอนที่เอ่อคลอดลูกไลฟ์ตอนที่แบบรับรับหลานใช่ไหมอุ้มหลาน
ตอนพยายามอะตอนพยายาม
ตอนพยายาม
เขาบอกพี่เบียร์ตัวจริงหล่อมาก
อะไร
มีคนคอมเมนต์พี่เบียร์ตัวจริงหล่อมาก
ไปเจอตัวจริงที่ไหน
เจอที่ไหนบอกหน่อย
เจอที่แปลกๆไม่ต้องทักนะครับขอร้องเลยพี่พี่ไหว้ละ
เจอที่ไหนครับ
เอาจริงพวกมึงทำเหมือนกูยังไม่แต่งงานนะไอ้เหี้ย
ไม่ยังไงยังไงก็จับเขาไม่ได้หรอกเพราะเขาจะใส่หมวกและใส่แมส
อ่าใช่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  แล้วแล้วนิกกี้เมื่อไหร่มีลูกอ่ะ
ครับพี่
เมื่อไหร่มีลูก
เนี่ยพี่ขอเวลาปีนครับลูกพี่
เอาปีนึงนะตอนนี้เดือนอะไรวะกุมภา
มีนะ
เอ้ยมีนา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 หน้าถ้า
สามห้า สามห้าหาเลย
แล้วถ้ายังไม่มีเมียทำไงอ่ะ
ครับก็อีกปีนึงอีกสามหก
เออผม
คุณคุณคุณ
เมื่อเช้าเมื่อเช้าเมื่อเช้าเพิ่งคุยกัน
คุยกันเมื่อเช้า
ใช่ไหมเออบอกว่าเขาบอกเขาเขาตอนแรกเขาอยากแต่งงาน
อืม
คุณถ้าคุณต้องคบกี่เดือนกี่ปีถึงจะแบบแต่งได้
ไม่ไม่นานก็ได้
อ๋อสองสามเดือนนี่ก็ได้ได้เลยถ้าแบบรู้สึกว่าใช่แล้วอย่างนี้
ได้เลยได้เลย ได้เลย
อืม
แล้วน้องพลอย อยากแต่งงานอยากมีลูกไหมครับพี่ถามลอย
เมื่อวานเห็นงานพี่เมาอ่ะแอบอยาก
ถามลอยลอยถามลอยลอย
ๆไม่ใช่เอากูถามรวมๆถามถามเผื่อ
ลอยลอย
เอฟซีไงเผื่อ
เมื่อกี้บอกถามลอยลอย พี่บอกว่าถามลอยลอยพี่พูดว่าถามลอยลอย
เอาพี่พี่เปิ้ลสวัสดีพี่
ฮะ
พี่บอกถามลอยลอยเมื่อกี้
นะอะไรอีกอะ
อะไรวะ
ร้องอีกแล้ว
อ๋อ อ๋อไม่ใช่ครับมี
พลอย
อืม
เด็กๆเยอะน้องน้องพลอยพี่เบียร์ถามว่าอยากแต่งงานอยากมีลูกไหมจ๊ะ
ตอนแรกไม่อยากจะเห็นงานพี่เมาอะแอบอยากนิดนึง
อืม
เออเมื่อวานน่ารักมากเลย
นี่
อยากแต่งงานอยากมีลูกครับ
น้องพลอยตอนนี้ อายุเท่าไหร่แล้วครับ
มาเนี่ยเนี่ยพี่เบียร์เขาถามว่าอยากแต่งงานหรืออยากมีลูกครับ
ถามลอยๆถามลอย
ไม่ได้ชี้กัดปากกัดอะไรชี้เดียวชี้เดียวชี้เดียว
ๆเชี่ย
ดู แกหุบยิ้มไม่ได้นะมึงพี่เบียร์ ดูตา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 แกหุบไม่ได้นะเมาส์เลยเลย ฝืนยิ้มนะฝืนยิ้มฝืนยิ้ม
<laughs> โอ้ยขำ
หนักแล้วนะพี่เบียร์มีคนคอมเมนต์หนักแล้วพี่เบียร์หนักแล้ว
เหรอ ไม่ไม่เป็นสนุกสนุกเฉยๆครับก็ขอความกรุณานะครับไม่ต้องเอาเอาไปแคปไปลงนะครับ
ซีโอตาหวานแล้วนี่
กูง่วงนอน
ฟ้ารักพ่อ พลอยรักพ่อ
หยุด
แต่เจนเน้นบุญ
พี่เพียสู้สู้แล้วอะสู้อะไรวะเดี๋ยวก่อนกูต้องสู้อะไรวะเนี่ย <laughs> เดี๋ยวก่อนกูต้องสู้อะไรวะ เจ๊นอนเลยเจ๊ยังไม่กลับครับเจ๊ไปไปกับลูกสาวครับกลับจากแฟชั่นไอแลนด์แล้วครับวันวันนี้มีงานไอ้รถขึ้นตึก
ครับ
เขาจัดกันเออเลยไปมาเมื่อกี้คนเยอะมากเลย
คืออะไรอะพี่รถขึ้นตึก
ก็รถไปแบบไปวนขึ้นตึกอะไรเงี้ยเขาก็ไปจัด meeting กับรถเกือบสองพันคันอะ
โอ้เอาแล้วพี่พี่ไปมากับเจครับหรือไง
ไปมาไปมาเอาซูป้าไปอะไรนะ
อ๋อพี่ไปคนเดียวหรือไปกับเจ
ไป บ้าใครเอาไปเจ๊ไปงานนี้ บ้าเปล่า ไปกับพี่ยศดิ
นั่นแหละ จริงไหมที่ไปตามงานแล้วแบบไปเจอเด็กๆแล้วชอบทำท่าท่านเนี้ย
ไม่มีมีท่านี้
แต่แต่ตอนนั้นผมผมดูคลิปที่คุณไปญี่ปุ่นกับชื่ออะไรนะที่ที่พาคุณเที่ยวอ่ะ เป็นเพื่อนเพื่อนของ
อันโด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 
พี่เบียร์
อันโด
น่ารักนะอันโดอะน่ารักนะ
น่ารักมากน่ารักมาก
ไปแล้วนะน่ากลัวแบบไปแล้ว <laughs> เจอกันบ๊ายบายน้องๆเมาส์ยินดีด้วยมากๆนะน้อง
อ๋อโอเคครับลูกพี่
ไป
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
มึงมึงไปบอกให้พี่มึงเป็นตัวเป็นตนหน่อยปะ กูลุ้นไปกับอยู่มันเนี่ย น้องพลอยฝันดีนะครับ
นั่น
สวัสดีค่ะ
ฝันดีฝันดีทุกคนนะครับฝันดีนะครับ
ครับพี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
ครับสวัสดีครับ
ไปญี่ปุ่นถามจริง คุณได้แบบมามีไป ไปเที่ยวอะไรไหมมีไหมมี
ไปไปไหน ไปไหน
แบบไม่ไปไปเที่ยวแบบ
ไปผับอ่ะ
เออเที่ยว เขาเรียกว่าอะไรมันมันจะมีนะ
ไปกูไป
ด้านมืดของญี่ปุ่นแบบ
ไปไป
เหรอ
คุณกับเกาหลีไหนดีกว่ากันพี่นิกกี้
ไป
กี่บาทกี่บาท
ถ้าถ้าถ้าผับอะผับคนละแบบอะผับญี่ปุ่นอะดีกว่าเพราะว่าคู่แข่งมันน้อย ผับญี่ปุ่นอะคู่แข่งมันน้อยเพราะว่าถ้าเราไปเปิดโต๊ะเปิดอะไรเงี้ยเราก็แบบชวนเขาขึ้นมาได้เลยคู่แข่งมันน้อย
อืม
แต่เกาหลีอะความยากคือคู่แข่งเยอะ พระ
รอรอเยอะ
โอ้โหแม่งพระเอกซีรีส์ทั้งผับอะ
อ้าวแล้วพี่นิกกี้หล่อกว่าปะ
เออ
โอ้โหไม่นี่แบบหน้าอย่างกับออกไปจาก ซีรีส์
ไม่คือเราเราเราสมมุติเราไปเข้าผับที่เกาหลีอะ เรากลายเป็นคนตัวตัวเตี้ยไปเลยนะ
ตัวเล็ก ตัวเล็กไปเลยแล้วก็เกาหลีเขาจะขาวแล้วผมเขาก็จะแบบทรงเดียวกันทั้งผับอะ
ร้อยแปดสิบเกือบทุกคนอะ
ก็แบบหน้าตาหล่อมาทุกคนนะ
จริง
แล้วผู้หญิงอ่ะ
ผู้หญิงก็สวยเยอะนะเพราะว่าผับที่พี่ไปมันก็เหมือนแบบทองหล่อเหมือน อะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นแบบว่ารวมอะรวมแบบคนหล่อคนสวยอะ
ไม่เราไทยกับเกาหลีไหนดีกว่า
ชอบไทยมากกว่าเพราะว่า ไทย เราคุยรู้เรื่องไงกับเกาหลีบางทีเราก็คุยไม่รู้เรื่องแต่ว่าเกาหลีมันความยากคือ คู่แข่งมันเยอะมันดึงกัน มันดึงกันแบบถ้าน้องพลอยไปอะเขาก็จะเข้ามาจีบมาดึงเลยอะ
เฮ้ย
ดึงแบบดึงแขนเลยเหรอ
ดึงดึงมือดึงแขนเข้ามาแบบ กอดอะไรเงี้ย
ไม่เหมือนคนไทยเหรอคนไทยยังแบบว่าให้แบบ
คนไทยค่อยเนาะคนไทย
คนไทยยังแบบว่าค่อยๆแบบทำความรู้จักอะไรเงี้ย
ค่อยๆนะ
แต่มีแต่มีแต่มีอยู่คนนึงน้องพลอยพี่อะไปเจอที่โต๊ะใช่ป่ะแล้วก็แบบเขาบอกว่าเป็นดาราแบบอยู่โต๊ะเดียวกันอะไรเงี้ย เขาบอกว่าเป็นดารากับเกาหลีแล้วพี่ก็แบบใครวะชื่ออะไรวะพี่ก็เลยแบบไปขอดูแอปฟ้าเขาหน่อยอะ สรุปว่าโอ้โหเป็นผู้หญิงที่พี่แบบ ดี เอ็ม หาเขาเยอะมากอะเขินเลยอะ เขินเลยอะแบบ
ไม่เขาทักพี่นิกกี้เหรอ
อายเลยอะ เขาไม่ได้ทักแต่ว่าเขาอยู่โต๊ะเดียวกันแล้วก็เพื่อนเขาอะก็คือเป็นเพื่อนของเพื่อนพี่
อ่า
มาแล้วแล้วเขาก็มามามาบอกว่าแบบว่าคนเนี้ยเป็นดาราอยู่เกาหลีอะไรเงี้ยแล้วพี่ก็แบบหน้าไม่ค่อยคุ้นไงพี่ก็แบบไหนขอดูแบบแอปฟ้าหน่อยดิพอดูปุ๊บก็คือเป็นคนที่พี่ตามอยู่อะแล้วพี่แบบ ดี เอ็ม หาเขามาประมาณห้าปีแล้ว
แล้วเป็นไง
ก็พี่ก็เดินไปบอกเขาเลยว่าขอโทษทีแบบ ดี เอ็ม หาเธอเยอะมากเลย
อ่า
เขา
บังเอิญเจอด้วยเหรอ
เขาบอกไม่เป็นไรแล้วเขาก็ shake hand ทีหนึ่งกับแบบว่าเติมเติมให้เราแก้วหนึ่ง
กินหิวเนี่ย เหมือนหิว
เดี๋ยวไว้ไปดูในคลิปเต็มนะครับใน แอปแดงนะครับเดี๋ยวจะได้แบบนั่นมา พี เค ให้พลอยดูวะพลอยกด พี เค เล่นๆ
หนูแพ้ไปสามรอบอะก่อนหน้านั้นอะ
บางซาบางซา
เฮ้ยขอบคุณค่ะพี่นิกกี้หนูแพ้ไปสามรอบแล้วอะวันเนี้ย
อันนี้นี่คือเหมือนกับเป็นการแข่งกันว่าใคร ใครได้เยอะกว่า
ใช่
ไหนเท่าไหร่ละ
ไอ้ไอ้น้องบ่าวยังไม่มาเลยเมื่อกี้ไอ้น้องบ่าวคือมันไปหาพลอยก่อนใช่ปะ
ใช่เอาเสื้อมาให้หนู <laughs> อย่าว่าพี่บ่าวนะ
แม่งนัก
สามทุ่มครึ่งอะนะ
มันมันมันแม่งบ้าผู้หญิงจริงนะไอ้บ่าว
โอ๊ยแพ้อีกแล้วเนี่ย หนูแพ้ไปสามรอบแล้วเนี่ย
เมามีคนถามมันในคลิป เมาร้องไห้ทำไม
เออพี่เมาร้องไห้ทำไม
แต่คลิปที่ถ่ายเมื่อกี้อ่ะไม่ เมื่อวานอ่ะคือมันเป็นอะไรที่แบบว่า ซึ้งใจคือหนึ่งเลยอ่ะอย่างหนึ่งเลยคือเมา แน่นอนอะเมาอืมแต่
บางซามาแล้ว
อืม
บางซาคอมเมนต์หน่อยเคยเจอผมกับพลอยไหม
อืม
หัวใจครับครับ
แล้วพอเมาอ่ะแล้วมันมันเป็นวันแต่งงานด้วยไงมันก็เลยแบบ
อืม เฮ้ยบางซาบอกผมยังมีเรื่องคุยอีกเยอะครับ บางซา
บางซาคือใคร
บางซาก็คือขับ ขับขับเอ่อไรเดอร์อยู่หน้าหมู่บ้านกูเขาบอกเขาเจอกูบ่อย
อืม อืม เมื่อกี้พูดถึงไหนอะ บอกว่าอ๋อเมาแล้วก็พูดความในใจออกมาอะไรเงี้ยแล้วก็มันมันกล้าพูดในสิ่งที่ตัวเอง ไม่ไม่ไม่กล้าพูดอะไรเงี้ยอืม นี่ก็โอ้โหโฮปล่อยโฮใส่นิกกี้เลย <laughs>
ตอนแรกพี่เมาอยู่พี่ส่างเลย
ไม่รู้ตัวปะ
แต่เมาเมาพี่ส่างเลย
แล้วสั่งยังตอนเนี้ยอุ้ยขอบคุณนะคะ แต่งานสวยมากพี่เมาเมื่อวานอะ
ขอบคุณมากน้องขอบคุณมากเลย สถานที่อ่ะพี่พี่ปอยเลือกเพราะว่า คือจริงๆอ่ะมันสวยด้วยสถานที่ของมันอยู่แล้วเนาะใช่ไหม
ใช่
ด้านด้านในอะไรเงี้ยอืม
เหมือนคนใช้บริการเยอะนะที่เนี่ย
ใช่ช่วงช่วง
ใช่ไหม
ช่วงช่วงนี้ดังมากเลย แบบเขาบอกคิวเต็มถึงปีหน้านะ
เหรอโอ้โห
อืม คิวแน่นเลยอะ
เอาไม่ใจไม่ได้ดิงานเนี้ยต้องรอต้องจองคิวละ
อะไรนะ
ต้องจองคิวแล้วพี่นิกกี้อะ ถึงปีหน้า
แม่ พลอยแน่แน่แล้ว พลอยนะทำซ่านะพลอยนะ ตัวเล็กนิดเดียวซ่านะ
ไม่
ซ่านะมึง
<laughs>
เป็นอย่างนี้ซ่านะ
โอ้ยคนชอบน้องพลอยเยอะมาก
ซ่านะซ่านะ
อย่าอย่าอย่า
คนชอบน้องพลอยเยอะมาก
เอ้ยพี่เมาเกิดวันที่เท่าไหร่นะ
ผมเกิดยี่สิบห้าเมษาครับ
เอ้า
ไอ้น้องน้องพลอย
น้องเบา ถึงแล้วมึงคุยกับ
มาแล้วเหรอ
น้อง
อืม
พอพอ
หนูนึกว่าเกิดมีนาเหมือนกันเพราะว่าพี่นิกกี้บอกว่าพี่ชายเกิดมีนา
ใช่ พี่คนหนึ่งอ่ะเหมือนแม่ก็ตั้งใจให้ให้เกิดเลขห้ามั้ง
วันวันเท่า
พี่ชายคนโตเกิดสิบห้า
สิบห้า หนูเกิดสิบมีนา
เอ้าเหรอ แสดงว่า
เออ
สิบห้า
หนู
หนูหนูหนู
สิบสิบห้าก็เกิดวันเดียวกับพี่ชายพี่เลย
ใช่เออคนโตสิบห้ามีนานิกกี้ยี่สิบห้ามีนาพี่ยี่สิบห้าเมษา ปอยอายุ
อ่า
ปอยเกิดก่อนนิกกี้แค่วันเดียวปีเดียวกันเกิดห่างกันแค่วันเดียว ปอยอ่ะ อืมพี่ปอยอ่ะ
ปอยยี่สิบสี่ ปอยเกิดวันเดียววันเดียวกับพี่โต้ง
น้องชายสวัสดีครับ
ไอ้น้องบ่าวพลอยบอกแล้วนะมึงไปหาพลอยมาก่อนกูนะ
ใช่เพราะทางผ่านอะ
โอ้บ้าผู้หญิงมากเลย
อย่าว่าพี่ยิน
บ้าผู้หญิงมากเลยอยากเมืองทองไป วนไปลาดพร้าวแล้วมานี่อ่ะ
ทางเดียวกัน
โอ้โห บ้าผู้หญิงหนักเลยอ่ะ เมา บ้าผู้หญิงแล้วอ่ะไปหาพลอยแล้วอ่ะ ให้กูไปส่งให้ก็ได้พลอยอ่ะ
เอ้ย
ไม่ได้ไปส่ง
ไม่แล้วทำไมพี่นิกกี้ไม่มา
อะไรนะ
ทำไมพี่นิกกี้ไม่มา
ก็ถ้าน้องแค่ไอ้นี่มาแชร์โลมาก็คือครึ่งชั่วโมง ขับรถตู้ไปเลยอ่ะ กูบึ้นไปเลยอ่ะ
แล้วเมื่อวานเมาขับรถไหมเนี่ย เป็นห่วง
ไม่ไม่ขับไม่ไม่ขับช่วงนี้ไม่ขับรถเลยให้ไมเคิลขับให้ ไม่ได้ขับเองมานานแล้วพลอย
ไม่เห็นเวลานี่ไงเห็นเวลารถหนูก็ขับงานงานพี่
แสดงว่า แสดง ว่ารถ รถเธอนี่ก็จอดอยู่บ้านเฉยๆในตอนนี้
เออ
ไม่ค่อยได้ขับ
ใช้แค่มันล้างล้างรถแล้วเราก็ไปไปจอด อะไรเงี้ย เอาไงพลอยเพราะว่าพรุ่งนี้พี่ตื่นสายได้ด้วย แชร์ไหมหรือไง
ทำไมต้องตื่นสายอ่ะ
ก็ตื่นเช้าไม่ไหวเลยถ้าตื่นเช้ามันเร่งไง
อ่า
พรุ่งนี้ไปก็ค่อย
คอมเมนต์แย่ๆอย่าไปสนครับ
ๆกูด่าแล้วเมื่อวานอะ
มันไม่ได้สน
กูไม่สนอยู่แล้ว
มันไม่ได้อ่านครับตอนนี้
เมื่อวานโคตรเดือด
มันไม่ได้อ่านทำไมอ่ะมันเดือดมันเป็นยังไง
ไม่อ่าน มองแต่หน้าพี่นิกกี้ไม่อ่านคอมเมนต์เลยตอนเนี้ย
มันแบบซ้ำๆอ่ะ
อุ้ยขอบคุณค่ะใครส่งวะอุ้ยขอบคุณนะคะเอ้าหนู
เม้น เม้น เม้นเม้นว่า
อุ้ยน้องพลอยชนะแล้ว
ขอบคุณค่ะเอ้าใครส่งให้หนูอะหนูมอง อุ้ยขอบคุณนะคะใครอ่ะ
โอ้โหคุณพลอยชนะแล้ว
ไม่หนูมองหน้าพี่นิกกี้หนูไม่ได้มองคะแนนอุ้ยขอบคุณนะคะใครวะ
กูก็ไม่ได้สนคะแนนแล้วเมื่อกี้กับคอมเมนต์กูไม่ได้ดูเลย
ไม่หนูมองแต่หน้าพี่นิกกี้แล้วหนูก็มาหันดูเอ้า
โอ้ เมื่อวานคุณจัดชุดใหญ่เลยเหรอ
แต่ชุดใหญ่คืออะไร
ไอเนี่ยที่เขาเขาบอกบอกว่าเมื่อเมื่อวาน
เออกูเมาด้วยแล้วก็กูก็เพิ่งมาเห็นคลิปว่ากูด่า คอมเมนต์
เหรอ
อืม แต่กูไม่ค่อยอะ
ด่ายับเลย
อะไรอยู่แล้วไงกูก็ด่าถ้าด่ากูขอด่าแรงๆอย่าเบา
อืมอืม
มันมันไม่ไม่เจ็บอ่ะ
อืม
มันแบบ ใช่พวกปั่นมันเยอะมันจะมีพวกปั่นกับพวกแบบมึงแบบพิทักษ์คุณธรรมในแบบว่า
เยอะแบบ
ในแบบใน TikTok อะ พิทักษ์คุณธรรมเข้าใจป่ะเหมือนแบบ เป็นพ่อเขาอะ หวงยิ่งกว่าพ่อเขาอีกอะแต่ละคนอะ
ใช่ใช่ใช่
หวงสาวหวงอะไรก็คือชีวิตมึงก็คือแบบว่าได้แต่หวงอะเข้าใจครับว่าได้แต่หวงป่ะ
มีสิทธิ์แค่มอง
ได้แค่มองอะ เข้าใจป่ะคำว่าได้แค่มองแล้วก็ใครอย่าไป เข้าใกล้เขานะ
มีด้วยเหรอวะ
มีแบบหนีไปหนีไป
มีเยอะ
เยอะ
มีเยอะ
หรอ
ไป
บางทีของกูก็มีคอมแบบ ส่ง message มาหากูอะ เยอะ
ส่งส่งส่งหาคุณด้วยเหรอ
มีแบบหวงใช่อย่าไปยุ่งกับเขานะถ้าไปยุ่งกับเขากูจะแบบเลิก
อย่าอย่าไปยุ่งกับเขานะอะไรเงี้ย
support เขา
ทำไม
มึงเป็นอะไร
เป็นอะไรเป็นโอ้ย อะไรอ่ะ
โอ้ย
เยอะมากเลยเดี๋ยวนี้คนแบบนี้เยอะมาก
กูอยากจะแบ่งชีวิตกูสักสามวันให้มึงอะ
หรอวะ
เฮ้ย หน้าพี่เมา
เอางี้ เอฟ ซี ถ้าสมมุติว่าได้ชีวิตคุณนิกกี้ไปสามวันจะทำอะไรบ้าง พิมพ์มาบอกหน่อยเอาแบบ เอาแบบจริงๆเลยนะเออได้คุณได้ได้เหมือนได้เปลี่ยนร่างกับคุณนิกกี้ไปสามวันทำอะไรบ้าง
ตีหม้อเออ
อ่าตีทำไมอะ
กูมี กูยังตีเลยทำไมล่ะครับเขาตีไม่ได้ล่ะ
เอ้าก็ก็ไม่จำเป็นว่าจะต้องไปเป็นมึงเปล่าวะไปไปตีหม้อ
หอมหัว <laughs> ไปดูแมนยู
เออไปเวียดนามเออดี
ไปเวียดนามใครๆก็ไปได้ตั๋วไม่แพง
เออ
ใช่
ใกล้
เกาหลีเดี๋ยวรอดูเกาหลีดีกว่าเกาหลีแขกมาออกอ่ะสวยเลย
จริงเหรอใครอ่ะ
เหมือนรักๆนิดๆเลยนะ
ๆอืม
ฮะ
มันแบบเหมือนชอบเขาจริงๆด้วยอะพลอยเชิญมาเป็นแขก
หรอ
เออเกาหลี
เขาไลฟ์สดปะ
ไม่ไรไม่ไรไม่ไรไม่บอกใครเพราะเดี๋ยวบอกไปเดี๋ยวจะมีพวกแบบพิทักษ์คุณธรรมอีก
ไอ้แล้วหนีไปแล้ว หนีไปหนีไปอย่างงี้นะ
ทักไปหาด้วย
ทักไปหาแบบทักไปหาอันตรายมากอะไรเงี้ย
โอ้ย มันก็ชีวิตเขาไหมเนาะใช่ไหมล่ะ
อืมเนี่ยเดี๋ยวพีเคกับพลอยอีกทีนึงแล้วก็เดี๋ยวพี่ ไปแล้วน้องพลอยมีชวนเพื่อนสวยๆมาสักคนสิ
โอ้เมื่อกี้สี่คนอ่ะพลอย
พลอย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 เดี๋ยววันที่สิบหกอ่ะพี่ว่าพี่จะดูแมนยูอ่ะดูแมนยูที่บ้านเผื่อไรดูลิเวอร์พูลอ่ะมีเพื่อนสวยๆป่ะ
ต้อง
ชวนมาได้ป่ะ
แบบ ชวนไปถ่ายใช่ปะ
ชวนเอ้าชวนไปถ่ายที่จะชวนมาทำอะไรล่ะ
หรือว่าหนูก็เห็นว่าไลฟ์ไลฟ์คือไลฟ์ในนี้หรือว่าชวน
ชวนไป ชวนไปถ่าย ทำงานทำงานให้ค่าตัวเขา
ได้ได้ค่ะให้
แต่ว่าไลฟ์แบบนั่งนั่งดูบอลกับพี่อ่ะ
ได้
แล้วพลอยมาช่วยนะ
<laughs>
เดี๋ยวป่ะ
ได้ถามเพื่อนให้
เพราะไม่เจอนานละ
ได้
แล้วเพื่อนอ่ะเพื่อนอ่ะ
<laughs> อยากเจอเพื่อนอยากเจอหนู
สวัสดีครับ
ก็อยากเจอเพื่อนหนูด้วยไงแบบเพราะว่าตอนนั้นมีคนแบบสวยเพราะเหมือนมีเพื่อนหนูเดินมาหาพี่บอกเป็นเพื่อนหนูอะสวยเลยอ่ะจำไม่ได้แล้วว่าใครอ่ะ
ได้ จริงเหรอ
เออเขาบอกเป็นเพื่อนพลอยบอกเป็นลีด
หนูเป็นทอมนะ
บอกว่าเป็นลีดรุ่นน้องพลอยอ่ะ
น้องไม้อะไรน้องไม้อะ
บอกเป็นลีดรุ่นน้องพลอยอ่ะใช่ป่ะ
ดีที่น้องคอย
มันมีอ่ะมีคนบอกเป็นลีดกับพลอยอ่ะสักสักคนอ่ะ เนี่ยพลอยก็บอกนุ่นเพื่อนพลอยชวนเลยเนี่ยมีป่ะ
นุ่นนุ่นก็ก็เราเจอนุ่นแล้วพี่วัน
ได้ได้
นุ่นคือใครวะ
นั้น ก็ยืนอยู่ข้างคอยเลยวันนั้น
กูเจอแล้วเหรอ
วันที่วัน
เออใช่ลูกยืนอยู่ข้างหนูไง ที่เพื่อนพี่มาจีบนุ่นอะ
ใครมาจีบ
วันนั้นน่ะ นุ่นน่ะเสร็จ
อ๋อมีเพื่อนพี่ไปจีบเพื่อนพลอยอ่ะ
ใช่
แต่ไม่ได้
เอา
พี่เบียร์มาแล้วเมื่อกี้
ไม่ใช่เขาบอกให้ชวนพี่เบียร์ไปดูบอลด้วย
อ๋อ
จริง